ครับผม สวัสดีครับ Investment Story episode 18 นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะกลับมาด้วยหัวข้อทิศทางดอกเบี้ยและตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับ วันนี้เราได้หนุ่มใหญ่ไฟแรง
โอ้โฮ
นะครับ คุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชตินะครับ
<chuckles>
ผู้อำนวยการฝ่ายค้าตราสารการเงิน
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณเสริมศักดิ์ผมขออนุญาต
สวัสดีครับพี่ทศครับ
ครับสวัสดีครับเรียกน้องปิ๊กได้ไหม
สวัสดีครับพี่ทศ โอ้ยินดีเลยครับ คุณพี่ทศครับ
นะครับ ขออนุญาตเรียกนะเราจะได้ดูกันเองนะครับ
<chuckles>
โอ้โห วันนี้ได้
ได้ครับ
ผมบอกผมโชคดีมากๆนะครับ คนนี้เนี่ยตัวจับยากมากนะครับเวลายุ่งตลอด
โอ้ อ๋อไม่ใช่ฮะลื่นฮะตัวลื่น
นะ
<chuckles> จับตัว
<laughs>
<chuckles> ครับ
ครับ ปิ๊กครับวันนี้อยากจะคุยกับท่านผู้ฟังในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ได้เลยครับ
ก็มีแต่คนพูดถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยของอเมริกา นะครับโอ้เงินเฟ้อมา
ใช่ครับ
ดอกเบี้ยเฟดจะประชุมแต่ละครั้งโอ้โหติดตามกันทุกครั้งนะครับ แล้วก็มีการประมาณการจะขึ้น5ครั้งขึ้น6ครั้งขึ้น4ครั้งจะขึ้นไปนู่นไปนี่โอ้โหเอาเป็นว่า
อืม
เรารับรู้เยอะมากแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะคุณปิ๊กเนาะเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยไทยก็มีเอฟเฟกต์สไตล์แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับใช่ไหมปิ๊กเนาะ
แน่นอนเลยครับใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
นะดังนั้นวันนี้ถามปิ๊กเลยครับวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยหรือทิศทางดอกเบี้ยในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับทางอเมริกาที่เขาเป็นอยู่ด้วยเหมือนกันเปล่าครับปิ๊กครับ
อืม โอ้พี่ทศครับ อย่างตะกี้ที่บอกคือตลาดเนี่ยรับรู้ไปพอสมควรในเรื่องของเฟดสหรัฐอเมริกาปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับแหมประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างนั้นเขากำลังจะขยับเนี่ยแหมไอเรานี่ก็
อืม ครับ นิดเดียว
ต้องแน่นอน ติดเดียวเราก็ต้องแหมเหมือนก็ต้องตามเข้าไปนะครับเหมือนประเทศที่เรา ถ้าประเทศใหญ่เขาไปไหนเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปด้วยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะดูทรงแล้วเหมือนจะช้ากว่าเขานิดนึงครับพี่ทศครับ
อ่า อืม
เพราะว่าของเขาเนี่ยดูเหมือนเศรษฐกิจนี่โอ้โหเขาฟื้นค่อนข้างเร็วค่อนข้างแรงแล้วก็เงินเฟ้อก็ขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ อ่า
อันนี้ผมอยากจะให้ภาพอันนี้ครับพี่ทศครับก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับของในตลาดบ้านเรานะครับภาพซ้ายข้างบนเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยพันธบัตรเนี่ยระยะ5ปี10ปีเนี่ยเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับเริ่มขยับขึ้นแล้วเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตัวระยะสั้นๆนะครับไม่เกิน1 ปีเนี่ยสั้นในที่นี้ก็คืออายุตราสารเนี่ยต่ำกว่า1ปีเนี่ย
อืม ครับ อืม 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 ครับ
ยังคงนอนอยู่นะครับยังคงยังนอนอยู่
อ๋อ
อันนี้ก็สะท้อนอะไรฮะก็สะท้อนว่าเอ๊ะในระยะสั้นๆเนี่ย
อืมอืม
เราเนี่ยคงอาจจะยังทรงๆอยู่ณตรงนี้อยู่แต่ว่า
อืม
ดอกเบี้ยเราเนี่ยอาจจะขึ้นจริงๆจังๆเนี่ยน่าจะไปปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า
อ่า
เราอาจจะง่ายๆว่า
ครับ
laggard เศรษฐกิจเราอาจจะยัง laggard เมื่อเทียบกับเขาใช่ไหมครับแล้วก็
<chuckles> อ่า
ตัวสหรัฐเองเนี่ยมีประเด็นเรื่องเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะพี่นิดของนะพี่ทศนะที่ 7.5%
อ่าครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ของ
ของเรายังไม่ถึงนะของเรายังถือว่าต่ำอยู่
โอ้ของเรายังต่ำอยู่มากๆเลย
อ่า แม้ว่าหมูจะโลละ200นะ
<laughs>
<laughs>
เออนะคือของกินราคาเนี่ยขึ้นนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็อาจจะยังเอาเป็นในเรื่องของ
ครับ
คอนะครับตัว
อืมอืมที่ไม่รวมอาหารเนาะ
ซึ่งไม่รวมอาหารเนี่ยยังโอ้โหยังแตะแถวๆ1กว่าๆ2กว่าๆเท่านั้นเองนะครับก็ยังน้อยเมื่อเทียบกับเขานะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามครับก็เทรนด์ระยะถัดไปเนี่ยผมก็เข้าใจว่าดอกเบี้ยครับก็ต้องตามเขาแหละครับพี่ทศครับมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะถ้าในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวตราสารหนี้ระยะกลางและยาวเนี่ยสะท้อนและเริ่มขยับแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
price เข้าไปในระดับหนึ่งแล้วครับผม
ครับ อืมก็แสดงว่าคือโอเคตามหลักเศรษฐศาสตร์ที่ผมเรียนมานะปิ๊กเนาะ
ครับ
คือถ้าดอกเบี้ยประเทศใหญ่เนี่ยจะขึ้นนะถ้าดอกเบี้ยประเทศเล็กๆอย่างเราไม่ขึ้นเนี่ย
อืม
ตามหลักเนี่ยมันจะถูกปรับด้วยอัตราแลกเปลี่ยน
โอ้ใช่ใช่ใช่
นะ เพราะเงินมันจะ move จากที่ดอกเบี้ยน้อยๆไปสู่ที่ดอกเบี้ยเยอะๆนะครับดังนั้น
ปุ๊บไปเลย อ๋อ ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องขยับตามนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขยับแรงเท่าเขานะครับดังนั้นเราก็อาจจะเห็นอนาคตถ้าอเมริกาขึ้นเร็วของเราขึ้นช้ากว่าก็อาจจะเห็นค่าเงินเนี่ยมีการอ่อนค่าเล็กๆได้บ้างนะครับอันนี้ตามหลักเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนกันนะครับ
โอ้ใช่ใช่ โอ้โหใช่เลยฮะ
นี่ครับ และไอ้กราฟอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่เส้นสีแดงมันพุ่งขึ้นปื๊ดอยู่เลยเนี่ยอันนี้มันคือกราฟอะไรตัวมันเล็กอ่ะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับจะเป็นพันธบัตรอายุช่วง2ปีนะครับช่วง2ปี ถ้าเราเห็นเนี่ย1ปีเนี่ยไม่ขยับเลยแต่2ปีขยับเนี่ยก็แสดงว่าตลาดเนี่ยมองว่าอย่างที่เรียนครับปีหน้านะครับหรือปลายปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นดอกเบี้ยเนี่ยไปในทางขาขึ้นชัดเจน
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่า
อ่า
ตัวสั้นๆเนี่ยอาจจะกระดิกนิ่งๆไม่ได้ไปไหนก็คงจะทรงๆอยู่แถวๆนี้นะครับ
ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่ทศไอตัวที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือ
ครับ
Fed Fund Rate นะครับ
อืมอืม
กับของเราเนี่ยดอกเบี้ย Repo นะครับ 1วันเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่อ้างอิงกันไปของเราเนี่ย
อืม
0.5 นะครับแต่ของเฟดตอนนี้เนี่ย0ถึง
อ่า
0.25 อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับพี่ทศที่ทำให้ตัวระยะสั้นของเราเนี่ยยังไม่รีบขยับสักเท่าไหร่นะเพราะเรายังสูงกว่าเฟดนิดนึง
อ่า ยังไม่ขยับ อ่าใช่ใช่
อาจจะเห็นเขาขึ้นไปสักครั้งสองครั้งก่อนกนง.
ครับ
เราอาจจะคงต้องรอดูตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งครับพี่ทศครับ
อืม อืมอืม repo rate ก็หมายถึงเป็นเหมือนเป็น rate อ้างอิงเหมือน Fed Fund อย่างเงี้ยแหละถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็กนงเนี่ยก็เปรียบเสมือนเฟด
อ่า
นะครับก็คือคณะกรรมการในการที่จะเป็นคนพิจารณาการขยับดอกเบี้ย พื้นฐานหรือตลาดดอกเบี้ยกลางถูกไหมฮะซึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆปิ๊กอย่างเงี้ยคือผมงงหลายๆคนคงฟังแล้วก็คงงงอ่ะเอ๊
ครับ
กนง.ก็บอกจะยังไม่ขึ้นก็จะขึ้นเอาปีหน้าแล้วทำไมอีดอกเบี้ยมันขึ้นขึ้นลงลง
เออ เออ
เออ มันยังไงมันมีตลาดของมันเหรอหรือมันคืออะไรไม่เข้าใจอย่างเงี้ยปิ๊กอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าจริงๆมันมีในดอกเบี้ยมันมีการเทรดหรือมันลิงก์กันยังไงอะครับหลายๆคนคงยังงงอยู่
ครับ อ๋อ
ครับ
ใช่ครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ดอกเบี้ยมันมีการขึ้นการลงดอกเบี้ยเนี่ยในตลาดเนี่ยมีขึ้นมีลงตลอด เพราะว่ามันมีการเทรดทุกวันนะครับ
อ่า
แล้วต้องบอกว่าเงินในตลาดบอนด์เนี่ยนะครับ อันนี้ต้องเรียกว่า smart money
โอ้โห
นะเพราะว่าในตลาดบอนด์เนี่ยผู้เล่นหลักเนี่ยคือสถาบัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะทั้งธนาคารพาณิชย์ก็ดี ทั้งบริษัทประกันทั้ง โหเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นนักลงทุนสถาบันที่เขาจะต้องลงทุนในเรื่องตราสารหนี้เพราะงั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาก็ต้องดูในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจทิศทางดอกเบี้ยใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยการซื้อขายเนี่ยมันก็จะสะท้อนนะครับว่านักลงทุนนะครับคิดอย่างไรนะฮะกับตลาดในช่วงนั้นๆเพราะงั้นมันก็เลยทำให้เกิดว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยแนวโน้มจะขึ้นเนี่ยฉันควรทำยังไงฉันควรขายหรือฉันควรซื้อนะครับ
อืม อืม ครับ อืม อืม
เขาก็จะมีการปรับแล้วมันก็จะสะท้อนมาที่อัตราดอกเบี้ยตรงนี้ครับพี่ทศครับ
อ๋อครับผม
เพราะงั้นเนี่ยมันเลยมีขึ้นมีลง
ปิ๊ก ใช่ใช่แล้วเราเคยได้ยินคำว่า yield curve yield curve แบบปิ๊ก
อ่าครับ
มัน คืออะไรฮะไอ้คำว่า yield curve พูดกันจ้างเลยทั้งอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วผมบอกว่าของไทยมีไหม
เออ
yield curve แบบเนี้ย
เออหลายคนบอกเอ๊ะ
เออ
yield curve ตัวเดียวกับ yield ในอิสราเอลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เอออืม
อันนี้คืออัตราผลตอบแทนคือเส้นผลตอบแทนอันนี้ก็เป็นของไทยนะครับพี่ทศครับ
ครับครับ
เส้นผลตอบแทนนี่คืออะไรครับก็คือว่าเอาอัตรา ผลตอบแทนเนี่ยของพันธบัตรทั้งระยะสั้นต่อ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 กันมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ระยะเดือนระยะไม่กี่วันปี2ปี 3ปีจนไปถึงนู่นทำไปถึง20
ครับ
30 40ปีนะครับ
อื
เอามาพลอตเป็นกราฟครับเพื่อดูว่าเฮ้ยดูว่าไอตราสารหนี้อายุต่างๆนะปัจจุบันตอนเนี้ยผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับ
มอืม อ๋
และสิ่งที่นักวิเคราะห์นะครับหรือผู้เล่นในตลาดเนี่ยเขาวิเคราะห์เขาก็จะดูว่าไอ้
อ
yield curve เนี่ยเส้นเนี่ยนะมันจะมีทิศทาง move เป็นอย่างไร เพราะว่า
อืม
การคาดการเคลื่อนไหวของ yield curve เนี่ยก็จะกำหนดในเรื่องของกลยุทธ์ว่าเฮ้ยเขาควรจะขายตัวยาวมาซื้อตัวสั้นหรือซื้อตัวสั้นไปซื้อตัวกลางตัวยาวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับพี่ทศครับก็คือว่า
อืม อืมอืมอืมอ๋อ ครับ
อันเนี้ย yield curve สีส้มเนี่ยก็คือของสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเส้นสีส้มอันนี้นะครับส่วนเส้นสีเหลืองที่เห็นเนี่ยนะครับก็เป็นของเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับ
อืม ครับ โอ้โห ก็ขึ้นเหมือนกันเนาะก็ขึ้นเหมือนอเมริกาเลยเนาะ
อันนี้สะท้อนขึ้นเหมือนกันนะฮะสะท้อนเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ว่าเราจะเห็นว่าตัวใกล้ๆเนี่ยนะครับตัวระยะต่ำปีเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ อืมอืมยังไม่ขึ้น
ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าพอหลัง2ปีถึง2ปีเป็นต้นมาเนี่ยโอ้โหมีความชันมากขึ้นกว่าเดิม
อืม อ่าใช่ใช่
อ่า
คุณปิ๊ก
ครับ
ผมจำภาพอย่างนี้ได้เลยนะในอเมริกาเนี่ยตอนที่เศรษฐกิจจะดีเนี่ย
ครับ
แบบนี้เลยนะ นะครับเขาบอกว่า
มันชันขึ้นนะ
ใช่เขาบอกยาวๆขึ้นก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า นะครับดังนั้นก็
คือยาว
เออเออแสดงว่าไอ้ยาวๆขึ้นอย่างเงี้ยหมายความว่าเศรษฐกิจเรากำลังจะดีเหมือนกันถูกไหมคุณปิ๊ก
ๆโอ้อันนี้สะท้อนอย่างนั้นได้เลยครับพี่ทศก็คือมองถึงการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วก็
อืม อืม
อัตราเงินเฟ้อที่มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นครับก็เลยทำให้
อืม
อัตราดอกเบี้ยและรูปแบบของ yield curve เนี่ยขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ครับพี่ทศครับ
อ่า โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อมันสูงเหมือนอเมริกาปุ๊บเนี่ยไอ้สั้นๆมันจะเริ่มขยับขึ้นมาเหมือนกัน
อ่า ตามเหมือนกันไอ้อย่างนั้นเขาจะเรียกว่ามัน flat มัน
นะ อ่า โอเค
flat ขึ้นใช่ไหมมันแบนขึ้นครับผม
อ่า โอเค เข้าใจละมันมีแฟดมีชันมากขึ้นอะไรเงี้ยอ่าโอเค
อ่าใช่ใช่ครับ
นะครับแสดงว่าในตลาดเนี่ยดอกเบี้ยมัน movement ทุกวันตลอดเวลาแล้วในแต่ละช่วงด้วยแล้วมันต่างยังไงเวลาที่เราซื้อบอลเนี่ยเราบอกว่า
ใช่ครับ เออ
เราได้เป็นคูปองเท่าไหร่
อ่า
อย่างเงี้ย แล้วไอ้คูปองพวกเนี้ยหรือว่าพวกเราไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสั้นๆอย่างเงี้ยแบบปี3
ครับ
เดือน6 เดือนมันไม่เห็นมันตอนเราซื้อเนี่ยเราไม่ได้จ่ายแล้วเรารับคูปองนะเหมือนกับ
อ่า
เราจ่ายไม่ถึง100 บาทแล้วเราได้เงิน100 บาทอ่ะ
ครับ
มันต่างกันยังไงไอ้ดอกเบี้ยตรงนั้นกับไอ้ดอกเบี้ยยิวตรงเนี้ยครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเอาไอ้ตัวหลังนี่ก่อนแล้วกันที่บางคนเนี่ยนะครับไปซื้อไม่ว่าจะเรียกว่า
อืมอืม
Treasury Bill ถ้าภาครัฐออกนะครับหรือตั๋ว BE นะครับภาคเอกชนเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่า
อืมอืมอืม
discount bond นะฮะก็คือว่า
อ๋อ
หน้าตั๋วเนี่ยใบละพันแต่เราซื้อเนี่ย 900กว่า
ครับ
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เราซื้อ900กว่าส่วนต่างตรงเนี้ยแหละครับก็คือดอกเบี้ยแล้วเวลาเราครบนะครับครบเนี่ยเราได้เต็มหน้าตั๋วที่1,000บาทนะครับเพราะงั้นเนี่ยยิ่งอัตราดอกเบี้ยสูงระยะเวลาการถือครองนานเนี่ยส่วนต่างตรงนี้ก็จะเยอะเพราะส่วนต่างทั้งก้อนตรงนี้ก็คือดอกเบี้ยครับพี่ทศครับ
อ๋อ ครับ อื ม อ๋อ
อ่านี่
โอเคเข้าใจละ
อันนี้จะเรียกว่าเป็น discount bond แต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับพี่ทศที่พี่ทศว่ามาคือหลายคนซื้อ
อืมอืม อืม ครับ
หุ้นกู้หรือซื้อพันธบัตรมาแล้วเนี่ยได้ดอกเบี้ยบนหน้าตั๋วที่เราเรียกว่าคูปองนะครับ
ใช่ อ่า
ดอกเบี้ยหน้าตั๋ว
อ่าอ่า
อันนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับร้อยละ 8-90% นะครับก็คือจะ fixed rate หรือคงที่ไว้นะครับอาจจะเป็นเช่น
อืม ครับ
3% ต่อปี 4% ต่อปี 5% ต่อปี อันเนี้ยเราถือไปเราก็ได้รับตามนั้นแต่ว่าในตลาดเนี่ยดอกเบี้ยมันมีเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับอย่างที่เราเห็น
ครับ อืม ครับ
เช่น movement เช่น yield curve ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ
ครับ
พอการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย yield มันจะบอกว่าอะไรมันจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราถือต่อไปเนี่ยโอเคเราก็ได้คูปองตามนั้นแหละไม่ได้ถ้าบริษัทไม่เจ๊งนะในแง่ถ้า
อืม อืมอืมอืม
ไปลงทุนหุ้นกู้นะครับ แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคืออัตราดอกเบี้ยตลาดนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราถือไว้แล้ววันดีคืนดีเราอยากขาย
ครับ อืม
เราอยากจะเปลี่ยนมือนะครับ
ครับ
ยิวตลาดเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันปรับตัวลดลง
ครับ ครับ
ปรับตัวลดลงไอ้อย่างนี้เราก็ชอบเลยเพราะของเราเนี่ยสูงกว่าของตลาด
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ราคาเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นได้นะครับแต่ว่าการที่ดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วเราอยากจะขายออกเนี่ยบางทีราคาอาจจะปรับลดลงไปได้บ้างเหมือนกันครับอันนี้ก็
อ่า อืมอืม ครับ อืมอืมอ๋อ
สะท้อนก็คือว่ายิวอัตราผลตอบแทนในตลาดเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตามสถานการณ์ครับพี่ทศครับ
อืม อืมโอเคก็หมายความว่าราคาตลาดดอกเบี้ยเนี่ยวิ่งวิ่งขึ้นลงแต่คูปองหรือดอกเบี้ยที่มันอยู่ในตราสารที่เราซื้อไว้ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Treasury Bill ที่เป็นสั้นๆพันธบัตรที่เรียกว่า
ครับ
Discount Bond หรือจะเป็นพวกหุ้นกู้ต่างๆเนี่ยมันล็อกไว้ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
ใช่ครับ
compare ระหว่างที่ล็อกไว้กับที่มัน move ไปในตลาด ถูกไหมฮะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนมือก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอีดอกเบี้ยที่เรา
อาใช่ครับ
fix ไว้กับอีดอกเบี้ยตลาดมันอยู่แบบไหนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับอา
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วครับคุณปิ๊กอีกคำถามหนึ่งก่อนจะจบ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราเห็น corporate bond หลายๆบริษัทเนี่ยโอ้โหเขาบอกมีเรตติ้งดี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 
อืม ครับ
แต่วันนี้ทำไมดอกเบี้ยมันที่เขาประกาศคูปองเนี่ยโอ้โหมันลงเอาลงมันไม่เห็นขึ้นเหมือนดอก
อ๋อ
เลยอ่ะ มันคือ
เออ
เออ
อันเนี้ยเนี่ยต้องให้เห็นภาพอันนี้เลยครับพี่ทศอันนี้นี่ก็สะท้อนนะครับพี่ทศสะท้อนว่าเฮ้ยภาคเอกชนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะนักลงทุนเนี่ย
ครับ อืม อืม
ยอมที่จะเอ้ย ได้ดอกเบี้ยน้อยลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเขาเรียกว่า
ครับ
credit spread นะครับก็คือว่า
อืม
ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยพันธบัตรกับหุ้นกู้ภาคเอกชนนะครับ
ครับ
ถ้ามันถ่างกว้างๆเนี่ยมันแสดงว่าเฮ้ยนักลงทุนไม่ค่อยเชื่อมั่นบริษัทเอกชน
อื ม อ่า
อ่ก็เลยต้องการผลตอบแทนสูงหน่อยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นภาคเอกชนดีขึ้นนะครับไอ้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะแคบลงเพราะนักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับพี่ทศ
เข้าใจแล้ว อืม ครับอื
อันนี้ก็สะท้อนอันนี้สะท้อนจริงว่าเศรษฐกิจโดยรวมของเราเนี่ย
ม
โดยเฉพาะบริษัทที่เครดิตเรตติ้งดีอะไรเงี้ยนะครับมีความน่าเชื่อถือนักลงทุนก็พร้อมที่จะลงทุนได้มากขึ้นนะครับ
ครับครับ อืมโอเคเข้าใจละ
อ่า ครับ
ดังนั้นโอ้โหเรื่องดอกเบี้ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ทุกคนแบบ อยากจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่พวกเราเข้าใจถูกไหมฮะคุณปิ๊กดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้เอาเรื่องเหมือนกันฮะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องของดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่สามารถซื้อขายได้นะครับสามารถต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การลงทุนในตราสารหนี้การลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลต่างๆเนี่ยก็มีผลในเรื่องถ้าสมมติว่าคุณต้องการซื้อแล้วคุณต้องการขายออกนะครับหรือเก็งกำไรว่างั้นเถอะก็ต้องดูในเรื่องของทิศทางของดอกเบี้ยด้วยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากยุ่งกับมันคุณซื้อแล้วแล้วก็รอจนครบแล้วก็ได้เงินต้นกลับคืนมาถ้างั้นก็ทำใจสบายๆไม่
ต้อง ใช่ครับ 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 อาใช่ ใช่ใจร่มๆได้เลย
ต้องไปสนใจ นะครับ
อ่า
คุณปิ๊กครับถ้าสมมติว่า
ครับ ครับ
ทุกคนท่านผู้ฟังเนี่ยบอกว่าอยากเรียนรู้มันมากขึ้นฉันมีคูปองฉันมีบอนด์ของฉันอยู่แล้วฉันอยากจะขายฉันอยากรู้ว่าฉันจะขายได้เท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
ติดต่อคุณปิ๊กได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมก็ติดต่อที่หลักทรัพย์บัวหลวงได้เลยครับก็เราก็มีในเรื่องการให้บริการข้อมูลนะครับแล้วก็การให้บริการซื้อขายในตลาดแรกและตลาดรองนะครับก็สามารถที่จะมา
อืม อ๋อ ดีจัง อืม อืม
พูดคุยนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยากจะให้คำแนะนำว่าจะซื้อตัวไหนหรือว่ามีอยู่แล้วอยากจะขายมาปรึกษาเราได้ครับเราพร้อมให้คำแนะนำตรงนี้เสมอเลยครับผมครับพี่ทศครับ
อืม อืม ครับผมโอ้ดีมากเลยครับดังนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยเราถือบอนด์ตัวหนึ่งเราถือพันธบัตรนะครับอย่าคิดว่าเราไม่สามารถสร้างกำไรกับมันได้
ครับ อืม
นะครับเราสามารถสร้างกำไรบนหุ้นกู้หรือพันธบัตรที่เราถือได้เช่นเดียวกันถ้าเราคิดจะเอามาเทรดแต่มันก็อาจจะสร้างขาดทุนให้เราได้เหมือนกันถ้าเราเป็นการลงทุนแบบที่เราหวังผลกำไรขาดทุนนะครับแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งถ้าคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่เราอยากได้ผลตอบแทนชัดเจน
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็สามารถลงทุนได้แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือจะลงนะครับแต่เราก็อาจจะเลือกในส่วนของบริษัทที่เราพอใจแล้วก็ดอกผลที่เราคิดว่าเรารับได้ก็สามารถลงทุนเรายาวได้เช่นเดียวกันนะครับคุณปิ๊กครับดังนั้นเนี่ยแล้วแต่ถ้าเราคิดแบบนั้นแล้วบังเอิญจำเป็นต้องใช้เงินหรือต้องใช้
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
liquidity มาหาคุณปิ๊ก
อาได้เลยได้เลยยินดีเลยครับ
นะครับก็ นะครับก็สามารถมาดูได้ว่าเป็นยังไงถูกไหมครับโอเคครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยและตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับวันนี้บอกแล้วเราได้หนุ่มใหญ่ไฟแรง
ครับผม โอ้
นะครับอันนี้จับตัวจับยากจริงๆนะครับกว่าจะเชิญมาได้นี่ยากมากนะครับวันนี้เราโชคดีมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่า
ได้ครับ ยินดีเลยครับ
episode 18 ในวันนี้ Investment Story ของเราเนี่ยถือว่าได้ความรู้เยอะมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณปิ๊กเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชตินะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณปิ๊กครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับขอบคุณครับปิ๊กครับขอบคุณผู้ฟังครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ